สวัสดี FC ของร้านปาหนันจิวเวลรี่ทุกท่านนะครับ ผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญ5 บาทปี 2540 ครับ ซึ่งนี่อาจจะเป็นเหรียญแรกของปีนี้ที่ได้มาเลยนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็อาจจะได้มาบ้าง เพราะว่าผมก็ได้ทำการซื้อโฆษณานะครับ เพื่อที่จะตามหาเหรียญ5 ปี 40 แต่ว่าถ้าพูดถึงโฆษณาแล้วนะดูมันไม่คุ้มเอาซะเลยครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้โฆษณาเท่าไหร่ครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใครรู้ว่ารับซื้อ 5 ปี 40 แต่ว่าไม่นานมานี้นะผมก็เพิ่งทำคลิปรีวิวรับซื้อเหรียญ5 ปี 40 อีกครั้งหนึ่งนะเอาลงทั้งช่องทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ แล้วก็ช่องทางนะครับทางช่อง YouTube ด้วยนะครับก็มีคนเข้ามาบอกว่าโอ้ยราคาที่อื่นรับซื้อเป็นหมื่นๆแล้วนะโอ้โหนะก็เจอแบบนี้เข้ามานะผมก็เลยบอกว่านะผมก็เลยขอบอกเลยว่านะครับนะหมื่นๆนะตั้งแต่สมัยไหนครับอย่างร้านปาหนันนะถ้าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้ปัจจุบันก็ราคาก็หมื่นอัพอยู่แล้วนะฮะนะเป็นหมื่นเหมือนกันแต่ถ้าสภาพที่นะ ผ่านการใช้ ผ่านการใช้อย่างนี้ครับผ่านการใช้อย่างนี้ฮะแต่ก่อนก็เคยซื้ออยู่ประมาณ 8,000 บาท แต่ว่าช่วงนี้ราคาร่วงลงมาครับรับซื้อปัจจุบันนะครับก็รับซื้ออยู่ประมาณนะ 4,000 บาทคือราคาที่ปลอดภัยที่สุดนะครับที่สามารถซื้อได้แล้วก็ผมก็มานะทำการประกาศรับซื้อ 4,000 บาทแล้วก็มีคนหามาได้จริงๆเห็นไหมฮะ5 ปี 40 5 ปี 40 ถ้าคุณเอาไปใช้ก็จะมีค่าเพียงแค่ 5 บาทแต่ถ้าเกิดเอาคุณเอามาขายร้านปาหนันนะครับมันจะมีค่าถึง นะถึง 4,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญนี้ฮะถ้าเกิดใครคิดว่าร้านปาหนันนะฮะซื้อถูกก็ซื้อต่อจากผมไปแค่นั้นแหละนะถ้าใครคิดว่าราคา 4,000 ถูกเกินไปนะคุณคิดว่าราคาแพงต้อง 8,000 คุณก็ซื้อไป 8,000 แค่นั้นนะฮะแต่เหรียญนี้ที่แน่ๆครับนะผมขายเพียงแค่เหรียญละ 6,000 บาทเท่านั้นเองครับเพราะปัจจุบันตลาดเล่นกันอยู่ราวๆประมาณ 6,000 ถึง 6,500 บาทใช่ไหมล่ะนะถ้าเกิดผมขายส่งนะให้นักสะสมไปขายต่อมีกำไรผมก็ต้องขายอยู่ราวๆประมาณ 6,000 บาทนะแล้วก็คนที่รับต่อจากผมเขาก็ไปขาย 6,300 6,500 บาทเขาก็มีกำไรทันทีนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะซื้อได้อยู่ประมาณนะ 4,000 บาทครับนะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งด้วยนะว่านะกว่าจะหาเหรียญ5 ปี 40 มาได้นั้นนะครับไม่ใช่ง่ายนะฮะสะสมประสบการณ์มาต้องดูแท้เป็นให้ออกและที่สำคัญนะ ปีที่แล้ว5 ปี 40 นี้นะฮะทำผมขาดทุนค่าโฆษณาไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลยนะนะก็มาพูดถึง5 ปี 40 แล้วกันไหนๆก็มีคนอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของ5 ปี 40 วันนี้ผมจะมาดูเบื้องนะสอนดูเบื้องต้นเพราะว่าหลายคนนะครับไปเจอโดนปลอมกันเยอะนะช่วงนี้โดนปลอมกันน่ากลัวมากเทคโนโลยีที่สูงขึ้นทำให้ปลอมเหรียญได้ง่ายขึ้นครับสำหรับ5 ปี 40 เนี่ยการดูเบื้องต้นนะฮะคุณจะต้องดู ตรงเลข0ครับ เลข0นะครับให้ดูตรงเลข0นะครับถ้าเลข0ไม่มีรอยเจียนี่ดูธรรมชาติมากนี่ถือว่าโอเคนะฮะแล้วก็ให้สังเกตดีๆนะศูนย์จะเหมือนว่าตกลงมาใต้เลข4นิดนึง นี่คือเบื้องต้นนะนี่คือเบื้องต้นนะครับและต่อมาครับให้คุณดูหน้าบอใบไม้ คุณเห็นเส้นที่กระเบื้องไหมฮะ เส้นกระเบื้องผ่านมาแล้วจะหายไปตรงหน้าบอใบไม้นี่เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญ5ปี40เลยนะครับเพราะว่านะรุ่นอื่นเนี่ยนะไม่ค่อยเจอแบบนี้เท่าไหร่ นะเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้ไม่มีครับแล้วก็ให้สังเกตตรงหัวสระอาครับจะไม่มีเส้นกระเบื้องนะที่ลากมาจากเลข5ยาวๆอย่างเงี้ยจะไม่มีเส้นทอทหารก็ไม่มี แล้วก็นะหลังจากเส้นกระเบื้องลากผ่านหน้าบอใบไม้มาแล้วครับตรงเล็กๆตรงนี้ครับใต้นะครับอยู่บนเลข5นิดนึงก็จะไม่มีเห็นไหม ช่องหลังจากเลขนะหลังจากนะเส้นกระเบื้องลากยาวจากบอใบไม้สังเกตดูในเลข5ไม่มี และเส้นที่ลากจากจุดนี้นะฮะลองสังเกตดูตรงนี้ก็จะไม่มีเห็นไหมนี่คือจุดที่นะจะเจียยากหน่อยครับเพราะว่า จะเล็กมาก ใช้กล้องส่องพระดูได้ครับนะเส้นในนี้ก็ไม่มี นี่คือการดูเบื้องต้นเลยครับนี่คือการดูเบื้องต้นแต่ก็จะมีจุดที่ผมยอมจ่ายตังค์ก็คือจะมี จุดที่อยู่แถวๆตรงพระอุโบสถตรงยอดนี่ครับ ตรงนี้นะฮะตรงที่เป็นช่องลมตรงเนี้ยตรงขอบสุดนะจะไม่ชัด แล้วนอกนั้นก็จะมี นะปัจจัยอื่นๆครับที่จะดูให้ชัวร์นะฮะซึ่งปัจจุบันนะฮะแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วไม่มีรอยเจียก็โอเคแล้วครับสภาพผ่านการใช้ชิ้นนี้ ผ่านการใช้ชิ้นนี้นะครับก็เนี่ยเห็นไหมสภาพเนี่ยอย่างเงี้ย ยังไงได้เงินแน่นอนครับ เนี่ยผมเพิ่งทำคลิปลงไม่นานนี่เองเห็นไหมแล้วสุดท้ายก็มีคนเชื่อผมนะฮะ FC ส่งมาขายจนได้นะครับได้เงินจริงๆนะฮะสำหรับชิ้นนี้ครับซื้อ 4,000 ขาย 6,000 บาทมีอะไรไหมฮะผมจะขายเท่าไหร่ก็เรื่องของผมขายไม่ออกก็เรื่องของผมแค่นั้นเองนะฮะสำหรับใครที่ต้องการติดต่อร้านปาหนันครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับซีต้าติดต่อเข้ามาได้นะตามช่องทางนี้ครับร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับ Facebook ครับติดต่อทาง Facebook ได้นะฮะร้านปาหนันจิวเวลรี่ถ้าใครถนัดทางไลน์ก็ติดต่อทางไลน์ได้ ID ไลน์ของเราคือ @panan888 ฮะอย่าลืมเครื่องหมาย at sign ด้วยนะเครื่องหมายนี้ด้วยนะครับจะมีแอดมินคอยดูอยู่ไม่เข้าใจยังไงก็โทรสอบถามก่อนได้นะครับทาง 054067303 ร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ